ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เราก็ได้เดินทาง มาจากอำเภอบัวเชดที่จะมา ตำบลอาโพนบ้านหนองหลวง เราก็ได้นัดหมายกับ หลวงตาไปหรืออาจารย์ไปของเราหรือผู้ที่พี่น้องรู้จักกันดีในหลวงตาภาพยนตร์หรือ LP ภาพยนตร์ วันนี้เราก็ได้ นัดพี่นัดน้องครับมาทานอาหารเพื่อที่จะคุยกันเรื่อง จะทำบุญครับเทียนเข้าพรรษา วันนี้เราก็ได้ นำปลามาทำอาหารอร่อยจากกุ๊กใหญ่เราก็ ขึ้นชื่อคนหนึ่งแต่ไม่อยาก บอกชื่อฮะเดี๋ยวท่านจะทำงานหนักขึ้นครับวันนี้เราก็เอาแค่ว่า ในการที่เราจะ รับประทานอาหารในวันนี้ที่ท่านทำอาหารผัด ปลา ผัดชา คือปลาชะโดผัดชาแล้วก็ต้มปลาชะโดผัดชานะครับ ตอนนี้อาหารก็ขึ้นโต๊ะมาแล้ว ครับ ตาครับวันนี้
สวัสดีครับ
ตากิจกรรมในการที่เราได้นัดพี่นัดน้องเรามาทานอาหารใน
ท่าน พี่น้อง
วัน ที่ 8 ของเดือนกรกฎาคมวันนี้ ที่พี่น้องของเราที่มาในวันนี้ครับ
ก็ อันนี้ก็ ดีใจนะ ก็ได้เชิญอดีตนักรบ
ผู้กล้า
ผู้กล้าที่ทหารผ่านศึกแล้วตอนนี้เกษียณกันหมดแล้ว ก็มาร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน ได้ปลาชะโดจาก ป่าเล็กคนสุรินทร์ทำดีกับกุ้ง ได้ปลาชะโดมาให้ต้มนี่สองครั้งที่สองแล้วนะครับ อร่อยมากมาผัดชาแล้วก็ต้ม ดังนั้น ก็อีกเรื่องก็จะ เอาเทียนพรรษาไปถวายพระเดชพระคุณเจ้า เจ้าคุณเยื้อนนะครับวัดเขาศาลา ปีนี้วันเข้าพรรษา น่าจะพรุ่งนี้นะมั้งหรือก่อนเพราะว่าเราต้องไปก่อนวันที่10ตัวเองไม่อยู่ตัวเองต้องไปแห่เทียนเข้าพรรษาที่อุบล นะครับ เพราะฉะนั้นอร่อยมากวันนี้ก็มีผู้ กองโต้งผู้กองจอก ป่ายศ กุ้งคนสุรินทร์ทำดีและอาจารย์นิด ได้มารับประทานอาหารร่วมกันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากครับวันนี้ อร่อยในผัดชาเนี่ย เป็น อาหารที่ สุดยอด
หารับประทานยาก
หาประทานยากเป็นปลาชะโด หนัก5 กิโล
ครับผม
ต้มหัวอันเดียวได้หม้อหนึ่ง
ทานทั้งหมู่บ้าน
อร่อย
ทานทั้งหมู่บ้าน เป็นยังไงครับเชฟ เครื่องครัวเราเรื่องเครื่องปรุง มีขาดตกบกพร่องอะไรไหมครับ เชฟครับ เครื่องครัวเราขาดตกบกพร่องอะไรไหม
ทุกอย่างเลยค่ะครบถ้วน
แปลว่าคนเอามาเนี่ยต้องรู้ในการหลักสูตรในการปรุง
โอ้ ปลาเล็กไม่ได้เอาแต่ปลามานะครับเอาเครื่องเทศมาพร้อมเลยพริก
เอาเครื่องมาด้วย ครบครัน
ไทยสด กระชายสด เม็ดมะไอใบมะขามสดเพราะว่าอร่อย
เอาอีออม
ผักอีออมอร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ
อาหาร อร่อยทุกอย่าง เป็นครั้งที่สองนะครับ
แล้วก็ได้ นะดองอย่างดี
ข้าวหมัก
ข้าวหมักดอง
ข้าวหมัก
ข้าวหมัก
ครับภูมิปัญญาท้องถิ่นครับภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
ไม่เป็นไร นี่แหละ
เราจะหารับประทานยังไม่ใช่เหล้านะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ดอง
เป็นสมุนไพร
ได้
ครับสมุนไพรสมุนไพรครับสมุนไพร
ยกไอ้ที่เป็น เนื้อพูดอะไร
อันนั้นไม่น่าเกลียด
นู่นนะ
มันมีสมุนไพรนี่
นี่ครับ
ยาดอง
เป็นสมุนไพรครับ
สมุนไพร
สมุนไพรไม่ใช่เหล้านะครับเพราะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆนะครับ ผลิตด้วย คุณแม่บ้านของบริษัทแอลพรีภาพยนตร์ครับขวดนี้นะ หรือหลวงตาภาพยนตร์วันนี้เราก็หลายโค้งอยู่แต่ก็ไม่เมาครับเพราะมันเป็นยาครับเป็นยาสมุนไพรนะครับ รับประทานง่ายนะครับรับประทานง่ายเนี่ยอย่างต้มหัวปลาเนี่ย
เป็นน้ำหมักครับ
หัวปลา เป็นน้ำหมักสูตรใหม่สูตรใหม่
เป็นน้ำหมัก 9 ชนิด
ครับ
กินแล้วสมุนไพรครับกินแล้วก็โอ้โหมีพลังแข็งแรง
นี่
เฮ็ดอะไรเนี่ย
แข็ง
จอก
แรง
นี่จอก
เฮ็ดอะไรเนี่ย
นี่
นี่นี่นี่
ใช่ไหม
นี่เห็นบอนี่เห็นบอนี่นี่นี่
ผมชอบเลยตักเลย
ทำงานก็ไม่เหนื่อย
ได้เลย
นี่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 
ครับ
ดูแค่พุงนี้ก็เสียวแล้วครับ
มันไม่ใช่เหล้า
นี่นี่ดูแค่พุงก็เสียวแล้ว
ใช่
ครับ
พุงปลาใหญ่มาก
พุงสุดยอดจริงๆครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับ
คือเป็นน้ำหมักนี่ใส่ขวดรีเจนซี่แค่นั้นเอง
อ๋อนี่
อาศัยแบรนด์
ใช่ละอ้าว
อาศัยแบรนด์เขา
ใส่แบรนด์ของเขามันไม่ใช่ว่าเราว่าเอารีเจนซี่มาใช่ไหมน่ะเป็นน้ำหมักแล้วก็ใส่
เพราะว่าท่าน มีประสบการณ์ ไม่ใช่เหล้านะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะหมักก็เลยยืมขวดเข้ามาใส่
โอ้
ครับไม่มีขวดเพราะว่าในชายแดนเรามันหาขวดยากยากครับ เพราะว่าขวดพลาสติก
อร่อยอร่อย
ชาวบ้านเราก็เก็บไปขายกันหมด
ไม่มีขวด
ครับเพราะว่าท่านก็ต้องสร้างรายได้ในชุมชนเนาะขวดพลาสติกนะครับ
ใช่
ผัดชาแล้ว
อร่อยจริงๆครับ
อร่อยอร่อย ต้องขอบคุณปลาเล็กคนสุรินทร์ทำดีนะอย่างมากครั้งที่สองแล้ว
ทานมา
วันนั้นก็ได้มา3 กิโลวันนี้5 กิโล
ตัวใหญ่มาก
นี่อร่อยเป็นตีเลยไม่เอา
ยังไงเมียน
ใช่นะ
จะไงเนี่ย
มือสัตว์ยังไง
ไม่เอาบาโบดเมื่อนี่เมื่อนี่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 กี่ยัวไซ
โอ้จะไงเมียนให้จะไงเมียนวะเนี่ย
ยัวไซเก่งปีจองนะนี่
จะไงเมียนเนี่ย
เนี่ยเป็นเรียกยัวตีไซโม กี่ฮาวลีน่ะลีน่ะ
ยิ่งปัดจ้าบอก
เออลิงผัดชาภาษาไทยลิงผัดชา โอ้จะไงเนี่ย បងប្អូនអើយ
นั่นเฮ้ย
បាទ ថ្ងៃជាវេលាបានមុននឹងចេញភាសា នឹងចូល ភាសា
โอ้ ចូល ภาษา
នឹងចូលភាសាក៏ថ្ងៃនេះក៏បានមករួមបងប្អូន
เออ
បាទ
បាទ
នឹងកសៀនต้องมึงកសៀនមកនៅជុំគ្នា
ត្រូវហើយ បាទ
បាទ បងប្អូនមកប្រឹក្សាហាឬថាយើងនឹងធ្វើបុណ្យយ៉ាងណាទិញជីឲ្យលោក
នោះហើយ
ថ្វាយលោកថ្វាយអុយបាទ បាទលោកខាងនោះក៏បាន លោកម៉ែ
ไหว้พระไหว้แล้วก็ไปเตรียมเชิญ
បាទ មិនចា អែពី ภาพយន្តលោកចាภาพយន្តអង្គុយញ៉ាំនៅនោះបាទម្នាក់បាទ
จะเอลพี่
បាទ បាទ
เอา ไปงานจะนับนะ ยัง
ได้รับนะไงเนี่ย
បាទ นั่นเฮ้ย
មានរណានឹងនិយាយ
ไม่โนติด
ដល់ ម៉ែឪបងប្អូន
ติดบางบน
ផ្ញើ បងប្អូនមកធ្វើបុណ្យណាវត្តលោកឲ្យយើងណា
โอ้พระเจ้า
អើយអើយបងណា
พระเจ้าบางคนไอ้ใครไอ้โนใครประเทศเขาอ้อมบ่นี่ครับประเทศไทยเองอ้อยถือไงวันที่ไงที่ประมาณวะ
ថ្ងៃ10ហើយ ថ្ងៃ10 10
ไง วันที่ 10 ไงดอบก็អញ្ជើញបងប្អូនមកធ្វើបុណ្យរួមគ្នាថ្ងៃចូលវស្សាបាទចូលវស្សាของประเพณีของชาวพุทธเรากันทุกคน
ថ្ងៃ10 ថ្ងៃ10
ทำบุญเข้าพรรษา
ครับทำบุญเข้าพรรษาขอเรียนเชิญครับ
បាទមានទេបងប្អូនក៏យើងស្គាល់គ្នានៅប៊ីតនៅឆ្ងាយយ៉ាងណាខ្ញុំក៏ផ្ញើដល់ស៊ុយទុកផងមើលបាទ
นั่นก็
មិនជួយគួនក៏ផង
เออ
បាទ។